สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอคอนสวรรค์นะครับ มา service งานลูกค้านะครับเซตนี้ติดตั้งไปตั้งแต่ปี 62 ครับ เป็น submerse 1100 นะครับของ Handuro นะครับ อันนี้มา service งานนะครับเอาตัวใหม่มาลงนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตัวเก่าหมดประกันไปแล้วนะครับเอาตัวใหม่มาลงเป็น Handuro นะครับตัวใหม่เหมือนกัน นะครับ 1100 เหมือนกันครับใช้4แอมป์นะครับ อันนี้นะครับ ก็ submerse เดิมอยู่นู่นนะครับ ไปเช็คแล้วก็คือมอเตอร์ไปแล้วนะครับแล้วก็ใบพัดแตกละเอียดเลยนะครับ น่าจะเป็นปัญหาที่ตัวเบาะบาดาลนะครับมีเศษหินเศษอะไรเข้าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคอันนี้ติดตั้งไป ปีเกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับจะมาลงให้ลูกค้านะครับ อันนี้เป็น control เดิมครับ control เดิมนะครับเดี๋ยวเราก็จะลงตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้นะครับเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จถ้าพอมีแดดวันนี้เดี๋ยว test ให้ดูนะครับเมื่อกี้เราลง submerse ครับลงเสร็จแล้วตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเขาเปิดระบบ test ดูนะครับ อันนี้เป็นปั๊มใหม่นะครับผมลองกับปั๊มลองกับกล่อง control เก่านะ กล่อง control ใหม่อยู่นู่นอยู่หลังรถผมยังไม่ได้เอามาใส่ดูนะครับมายกเลย นี่ยกเบรกเกอร์แล้วนะครับ ดูน้ำจะขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าแดดตอนนี้มันจะ 4:30 กับจะ 5 โมงแล้วนะครับ โอเคมานิดนึงครับ รอบเท่าไหร่ รอบ 2,000 กดอีกแล้ว แอมมาแค่ 1.9 นะครับ แทบจะไม่ไหลแล้วนะครับอันนี้ 1.9 แอมน้ำไหลแค่นี้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของที่เขาไปซื้อข้อต่ออยู่นะครับ เดี๋ยวมาต่อขึ้นแท้งตัวนี้ให้ แท้งให้อันนี้ชุดนี้ติดตั้งแต่ปี 62 ครับ เกือบจะ2 ปีแล้วนะครับ พอดีตัวปั๊มเซตนั้นมันประกันปีเดียวนะครับ หมดประกันก็เลยลูกค้าก็สั่งตัวใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นสวนนะครับ แผงตัวนี้ที่มาติดให้เป็นซีซันนะครับ340 วัตต์ mono นะครับเป็น mono full cell นะครับ full cell ก็ อันนี้เอาปั๊มมาลงให้ นะครับก็คิดแต่ค่าปั๊มลูกค้านะครับส่วนค่าแรงติดตั้งก็ค่าแรงยกค่าแรงรื้อก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ ก็เหมือนเป็นบริการให้ฟรีไปเลยนะครับ Handuro 1,100 วัตต์นะครับจากท่อ2 นิ้วผมลดเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ไปดูแดดสักพักหนึ่งว่ามันจะขึ้นได้ประมาณไหนนะครับ ขอหยุดวิดีโอสักพักหนึ่งนะครับ